ถ้าทายสกอร์เลยแบบเอาเป็นกลางเลยนะ
จริงจัง
เอาจริงจัง
จริงจังจดนะครับทุกคนจด
ทุกคนจด
นานๆมาทีอะ
เอาตั้งแต่พรุ่งนี้เลยสเปอร์เลยอะ
พอ เอาคู่ไหนบ้างดีกว่า
สเปอร์นิว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไม่มานะแต่เดี๋ยวผมจะให้
สเปอร์นิวชนะ
เดี๋ยวแจ็คฝาก
สกอร์ไว้ ฝากสกอร์ไว้
สกอร์ไว้นะครับใครที่มีกระดาษมีปากกานะครับ
ใคร
จด
เตรียม
ที่เค
ไว้จดไว้
จดนะ
ยเป็นแฟนคลับต้องบอกก่อนจะรู้วันนี้ว่าเขาจะ
เตรียมจดนะครับ
ให้ 3คู่
ให้ทุกคู่
เตรียมจด
ให้นอนๆเหมือนรีเซาเลย
เอาทุกคู่เลยทุกคู่เลย
ได้ได้
ทุกคู่ที่เหลือเลย
ได้ได้ได้
ของพรุ่งนี้แล้วก็ วันจันทร์
วันจันทร์ไปเลย
นะครับเตรียมจดนะครับเตรียมจดนะ
เออ
หลายคนแล้วนะครับมีบ้านมีรถ
หมด
ก็หมดไงหมดนี่ไง
หมดนี่
เคลียร์หมดเลย
เคลียร์หมดเลย
พวกที่ดาวพวกอะไรมากูเคลียร์ให้หมดอ่ะ
ใช่บางคนเนี่ย จากไม่มีอะไรเลย สร้างฐานะได้
ไม่ตอนนี้อยู่วัด
<laughs>
เนี่ยคู่แรกคู่เบอร์ลี่เซา
เอาไปคู่แรก เชฟยูกับลีด
โอ้โหคู่นี้กูพูดเลยนะ
เป็นไง
คู่นี้มีอย่างน้อย11ประตู
คอสต้าเป็นไง
เท่าไหร่มั้ง
ลีดชนะ 7-4
11ไหม
11ไง
อ๋อไง
กูนับไปแล้ว เกือบพลาด
เอาสเปอร์นิวคาสเซิล
อ้าวสเปอร์ชนะ 3-0 อันนี้จริงๆเลยแกเล็บเบลยิง2ประตู
เขาเจ็บไม่ลงไอ้เหี้ย
เอาไม่ลงเหรอไอสัตว์ห่วงแต่ตีกอล์ฟไอ้เหี้ย
ใครยิงสเปอร์ใครยิง
อ่ะ
3-0
เดลี่ยังได้ยิงประตูหนึ่ง
มูจะไม่เอาอยู่แล้วเนี่ย
ได้ลงไง
ไม่ลงอ่ะ
โอ้โห
อีก 2ประตู
ไอ
ซอนถึงบินมีไหมซอนถึงบินไม่มีอีก
ไม่มี อันเดวาเรล
มันแต่ไม่มี
อันเดอร์ไวเร็วยิง
6
โอ้
ก็แฮ
ยังอยู่ไหมอันเดอร์ไวเร็ว
อยู่กองหลังตัวหลัก
ยังอยู่ ไอ้ที่มันย้ายไปชื่ออะไรนะ
เฮ้ยช่างไม่เหอะแล้วก็แฮร์รี่เคนยิงประตูสุดท้าย 3-0 สเปอร์ชนะนิวคาสเซิล 3-0
แมนซิตี้เลสเตอร์
โอ้โหคู่นี้แม่งสุดมัน
สุดมัน
สุดมันแมนซิตี้เฉือนเอาชนะเลสเตอร์
เป็นไง
3-2 เป็นทางการนะคุณเนี่ยกูพูดเลย
แหมมึงมีทั้งวาร์ดี้มีทั้งเดอะบอยก็ต้องทางการหน่อยอะ
ใครยิงให้แมนซิตี้
เดอะบอย
3ลูกเลย
3ลูก
แล้วเลสเตอร์
เฮ้ยเดอะบอยยิง2ลูก
อ๋อ
และจ่ายลูกหนึ่ง
เลสเตอร์ใครยิง
วาร์ดี้
2 ลูก
2ลูก
แม่งเจอไม่เหี้ยกัปตันทีมด้วยกูอะ
เฮ้ย
วาร์ดี้อะนะ
ว่าเอ้ยเดอะบอย
เดอะบอยเวสต์แฮมวูฟแฮมตัน
โอ้คู่นี้ก็ทำไมมีแต่คู่มันมันวะเนี่ย
เป็นไง มันนะแฮม
คู่นี้มันนะแบบเวสต์แฮมเนี่ยกำลังมา
เหรอ
วูฟก็กำลังมาคือแบบโหต้องดูราคาต่อรองเลยคู่นี้แต่ฟันธงให้ได้
อ่ะ เป็นไง
เสมอ 0-0
โห 0-0 เลย
0-0 แบบเจือนๆ
เจือนเลยไม่มีเลยทั้งสองทีมไม่มีเลย
อันโตนิโอไม่ยิง
ไม่มี
กลัวแล้ว
ไม่มี
คิมิเนสยิงไหม
กูไม่มีไง
ฟูแล่มแอสตันวิลล่า
โอ้น้องใหม่ไม่น่าจะเอาแอสตันวิลล่าอยู่กิลลิตยิง3ลูก
เพราะมีไหมไม่มีแต่คิดว่ากิริตน่าจะยิง
ไม่มี แต่มีมาร์ติเนส
อ๋อคือให้เกมศูนย์ไป
อ๋อดูลิเวอร์พูลอาร์เซนอล
โอ้ยเหี้ยคู่นี้ฟันยากมาก
แต่ว่า
ต้องให้เครดิตของอาร์เซนอล
เป็นไง
เฉือนเอาชนะลิเวอร์พูล 5-2
เฉือนชนะลิเวอร์พูล 5-2
เฉือน
ใครยิงบ้าง
เอ็นเคเทีย2ประตู
อืม
โอบามายอง2ประตู
อ่า
ลากาเซต1ประตูเปลี่ยนลากาเซตออกแล้วก็เอาเอ็นเคเทียลง
อืม
อาร์เตต้าเห็นว่าไอสัตว์ลากาเซตอุตส่าห์ส่งให้ลงมึง
อ๋อลากาเซต
ยิงได้ประตูเดียว
ไอโอบา2เอ็นเคเดีย2
เออ
หลัก
ลากาเซต 1
หลักกระแทหนึ่ง
เออ
อ๋อมัน
ยิงได้ประตูเดียวไม่พอใจต้องเปลี่ยน
อ๋อ ลิเวอร์พูลใครยิงได้ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลมี
แค่สองลูกนะเรื่องไง
เทนยิงได้
เทนมายิงได้แล้ว
เทนยิงลูกฟรีคิกตั้งแต่ครึ่งสนามเข้าไปแล้วก็อีกประตูหนึ่งก็โรบินสัน
อ๋อ โรบินสัน
กูไม่น่าอยู่ในเฟรมนะในเหมือนนั่งตรงนี้เหมือนไม่น่าอยู่อะดู
อันนี้คือสรุปทัศนะของแจ็ค
คนเดียว
ของ ฟุตบอลคู่ถัดไปนะครับคู่อาทิตย์วันจันทร์อะไรเงี้ยก็ใครจดไว้นะครับก็เตรียมตัว
จดไว้ก็ฉีกกระดาษทิ้งเหอะไอ้เหี้ยกูแทงขนาดนี้
เผาเถอะอย่าฉีกเลย
เออ เอ้าแต่ถ้ากูถูกขึ้นมากูเคยถูกนะใช่ป่ะไอ้นั้นไหนวะ
ใช่วัตฟอร์ดชนะลิเวอร์พูล
ชนะ 3-0
3-0 ถูกเฉย
เป๊ะเลยนะเออ
ถูกเป๊ะๆ
เดี๋ยวลาไปก่อนเพราะว่า อยากดูเชลซีเหมือนกันว่าจะเป็นไงต่อไปแล้วก็แจ็คก็มีเวลาไม่นานนะครับ
ไม่นานไม่นาน
อยู่กับพวกเราอีกไม่นาน
นานไม่นาน
โอเคขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันใหม่นะพรุ่งนี้แอดมินมาเจอกันอีกนะครับ บ๊ายบาย
สา
ให้แจ็คลา หน่อย
มาก่อน
เพราะว่า
ลาก่อนต้องลามาก่อนดิ
เหมือนผิดปะเหมือนผิดปะตอบเลย
ผิดกัน
ลาไปก่อนมาตามมา
ผิด
เนี่ยพอมึงเล่นถูกมึงก็ไม่เล่นให้กูไง
ต้องบอกม้ามาที่หลังลาเพราะลา
แล้ว
เพราะลาไปก่อน
ไปก่อน
ไม่เล่นแหละ
กูจะให้เพื่อนเฉิดฉายเพื่อนมานานๆมาทีไง
กูทางนี้แหละ
ทางกูขา